ทำไมเมียถึงยิ้มได้แบบนั้น ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดรอคุณค้นหาในคลิปนี้ บ้านสองชั้นสีครีมสดใหม่ เพิ่งทาสีเสร็จเมื่อวาน กลิ่นสีจางๆยังลอยอยู่ในอากาศ สายลมพัดเอาเสียงนกร้องเบา หาหะ ผสมกับเสียงใบไม้ไหว แต่ความสงบนี้อยู่ได้ไม่นาน ประตูเหล็กหน้าบ้านถูกผลักเปิดแรง เสียงกระแทกดังก้องไปทั้งซอย แม่ผัวในชุดผ้าไทยเดินเข้ามา สีหน้าบึ้งตึงดวงตาแข็งกร้าว เธอเดินผ่านสนามหญ้าที่เพิ่งปูใหม่ ไม่แม้แต่จะมองดอกไม้ที่ลูกสะใภ้ปลูก เท้าเธอเหยียบลงไปไม่ลังเล ลูกสะใภ้ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ในมือยังถือผ้าเช็ดมือจากครัว เธอยิ้มบางๆแต่แววตานิ่งสนิท ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ เสียงแม่ผัวแข็งกร้าวเหมือนคำสั่งศาล บ้านนี้ไม่ใช่ของเธอคนเดียว ลมเย็นพัดผ่านทำให้ม่านหน้าต่างไหวเบา หาหะ แต่ภายในอกของลูกสะใภ้กลับร้อนวูบ เธอหายใจเข้าลึกและช้า เสียงหัวใจดังในหูเหมือนกลองเคาะจังหวะ แม่รู้ไหมคะ เธอพูดด้วยเสียงนุ่ม แต่แฝงด้วยความหนักแน่น บ้านหลังนี้ชื่อฉันคนเดียวในโฉนด แม่ผัวชะงักเล็กน้อย ขอบตากระตุกไม่กล้าพูดอะไรทันที เงินกู้ก้อนนี้ฉันเป็นคนกู้เอง ผ่อนเองทุกเดือนตั้งแต่ก้อนแรกจนหลังคาขึ้น แม่ผัวเริ่มตัวสั่นมือที่ถือกระเป๋ากำแน่นขึ้น เสียงจักจั่นร้องจากต้นไม้ข้างบ้าน ฟังดูดังผิดปกติ ลูกสะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ แววตาเธอยังคงนิ่งไม่หวั่นไหว แม่จะให้ออกจากบ้านของตัวเองงั้นเหรอคะ เธอพูดพร้อมรอยยิ้มจาง หาหะ แต่กลับเยือกเย็นจนแม้แต่ลมก็หยุดพัด แม่ผัวถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนร่างกายไม่ตอบสนอง ในวินาทีนั้น เสียงกระจกหน้าต่างสั่นเล็กน้อยจากแรงลม และแม่ผัวยืนนิ่งตัวแข็งราวกับหิน ลูกสะใภ้ยังยิ้มอยู่ แม้ในแววตาจะมีแสงบางอย่างส่องออกมา แสงที่เย็นชาและน่ากลัวในคราวเดียวกัน แม่ผัวพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลิ้นกลับหนัก ริมฝีปากสั่นระริกเหมือนไม่กล้าแม้แต่จะขออภัย เงาสะท้อนจากกระจกประตูบ้าน เผยให้เห็นใบหน้าของแม่ผัวที่ซีดเผือด ขณะที่ลูกสะใภ้เดินผ่านด้วยรอยยิ้มที่ไม่จางหาย แชท จี พี ที เซ เธอก้าวขึ้นบันไดไม้หน้าบ้าน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังกึกก้อง ทุกย่างก้าวเหมือนย้ำเตือนถึงสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ แม่ผัวยังคงยืนนิ่ง ลมหายใจหอบถี่เล็กน้อย มือกำกระเป๋าแน่นจนเส้นเลือดปูด ลูกสะใภ้หันหลังกลับมา ก่อนจะหยุดที่หน้าประตู มองลงมาด้วยแววตาสงบ แม่อาจลืมไปก็ได้ค่ะ เสียงเธอเบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านเก่าที่แม่เคยอยู่ เสียงนาฬิกาติดผนังภายในบ้าน ดังติ๊กต๊อกติ๊ก ตอก ทุกจังหวะเหมือนกรีดแทงความเงียบ ที่นี่ไม่มีใครยอมให้ใครข่มอีกแล้ว เธอพูดพลางวางมือลงบนลูกบิดประตู บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แม่ผัวเม้มปากแน่น แววตาเริ่มหลุกหลิก เหงื่อไหลซึมตามไรผม ถ้าแม่เหนื่อยแม่กลับไปพักที่บ้านเก่าก็ได้นะคะ บ้านที่แม่ยังคงมีอำนาจเต็มที่ เธอเปิดประตูอย่างสง่างาม กลิ่นขนมเค้กจากในครัวลอยมาปะทะจมูก กลิ่นที่อบจากมือของลูกสะใภ้เองเมื่อเช้านี้ แม่ผัวไม่ตอบ แต่สายตาสั่นไหวเหมือนคนเพิ่งรู้ว่า บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย มันคือพลัง คือศักดิ์ศรี คือการตัดสินใจที่คนหนึ่งไม่อาจพรากจากอีกคนได้อีกต่อไป ลูกสะใภ้ยืนนิ่งที่หน้าประตู ปล่อยให้แม่ผัวยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดด ราวกับโลกสองใบกำลังแยกจากกันอย่างชัดเจน เสียงประตูปิดลงเบา หาหะ เหมือนเครื่องหมายจบบทสนทนา แต่ความรู้สึกในอกของแม่ผัวกลับยังคงกึกก้องไม่จบสิ้น แม่ผัวยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน ดวงตาไหววูบเหมือนคลื่นในน้ำ แสงแดดยามบ่ายแผดเผาจนหน้าผากเป็นเหงื่อ เธอหันมองรอบบ้าน ทุกมุมทุกมุมไม้ทุกช่องหน้าต่าง เต็มไปด้วยร่องรอยของลูกสะใภ้ ต้นไม้ที่เธอปลูกไว้เมื่อหลายปีก่อน ถูกรื้อออกไปหมด แทนที่ด้วยไม้ดอกสีสดในกระถางเซรามิก เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เธอควักออกมาช้า หาหะ มือยังสั่นเล็กน้อย เป็นสายจากสามีของลูกสะใภ้ ลูกชายของเธอเอง เธอรับสาย แต่ยังไม่ทันพูด เสียงลูกชายก็ดังมาทางปลายสาย แม่ไปพูดอะไรกับเขาอีก น้ำเสียงเขาหนักแน่น ชัดเจน ไม่ใช่เสียงอ้อนแบบเมื่อก่อน แม่ผัวกลืนน้ำลายลงคอ รู้สึกเหมือนบางอย่างในตัวเองกำลังพังทลาย แม่แค่ เสียงเธอเบาเหมือนคนหมดแรง แค่คิดถึงบ้านเก่า ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเสียงลูกชายก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่ครับเขาเหนื่อยมามากพอแล้ว บ้านหลังนี้เขาไม่ได้แค่สร้างด้วยเงิน เขาสร้างด้วยความอดทนทุกวัน แม่ผัวหลับตาลง ภาพในหัวย้อนกลับไปยังวันแรก วันที่ลูกสะใภ้แต่งเข้าบ้านนี้ วันนั้นเธอไม่ได้แม้แต่รอยยิ้มจากแม่ผัว เสียงสายวางลง แม่ผัวยังคงยืนนิ่ง เหมือนร่างเธอกำลังสั่นสะเทือนจากภายใน เธอเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ มองบ้านหลังใหม่ตรงหน้า หลังคาสีเทาเรียบ กระเบื้องยังสะท้อนแสงแดด แต่ไม่มีเงาเธอในนั้นอีกแล้ว ไม่มีแม้แต่ที่ให้ยืน เธอถอนหายใจ ไม่ใช่เพราะเหนื่อยกาย แต่เพราะรู้ว่าอำนาจที่เธอเคยมี มันจบลงแล้ว แค่รอยยิ้ม แค่คำพูดไม่กี่คำจากผู้หญิงคนหนึ่ง ทำให้เธอแทบยืนไม่ไหว ขาของแม่ผัวอ่อนแรง แต่เธอยังคงฝืนยืน แม้หัวใจจะหนักอึ้ง เธอหันหลังช้า หาหะ สายตามองไปยังถนนที่ทอดยาว เงาของตัวเองทอดยาวไปตามแสงอาทิตย์ บางและสั่นไหว เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากในบ้าน ลูกสะใภ้เปิดม่านหน้าต่าง มองออกมาโดยไม่พูดอะไร เพียงแค่สายตา ไม่มีถ้อยคำ แต่กลับเหมือนมีแรงกดดันมหาศาล แม่ผัวรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุถึงความคิด ความกลัวความเสียหน้าความเสียอำนาจ ทุกอย่างถูกดึงขึ้นมาอย่างช้า หาหะ เสียงรถเข็นของเด็กจากในบ้านดังแผ่ว ตามด้วยเสียงหัวเราะเล็ก หาหะ เสียงนั้นแทงเข้าใจกลางอกแม่ผัว เธอคิดถึงหลาน คิดถึงวันที่ตัวเองเคยอุ้มหลาน วันที่ลูกชายยังพาเธอมากินข้าวทุกเย็น วันที่ทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมของเธอ แต่วันนี้ ภาพนั้นไม่เหลืออยู่แล้ว บ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่ของเธออีกต่อไป เสียงหัวเราะที่ดังอยู่ข้างใน ไม่ต้องการเสียงของเธออีกแล้ว แม่ผัวกัดฟันแน่น หันไปมองประตูบ้านเป็นครั้งสุดท้าย แววตาเปลี่ยนจากแข็งกร้าวเป็นเศร้าลึก เธอก้าวเท้าออกจากลานหน้าบ้าน แต่ละก้าวเหมือนหนักขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดินชัดเจน แม้จะไม่มีใครฟัง เธอไม่หันกลับไปอีก แม้ใจจะอยากมองอีกครั้ง อยากให้ใครบางคนเรียกชื่อเธอ อยากให้ใครเปิดประตูออกมาพูดว่าให้อยู่ต่อ แต่ไม่มี เพียงแค่เสียงลม เสียงธรรมดาธรรมดาที่วันนี้ฟังดูเดียวดายกว่าทุกวัน แม่ผัวเดินช้า หาหะ ใบหน้าหันต่ำ ไม่แม้แต่จะเงยขึ้นมองฟ้า ถนนหน้าบ้านทอดยาว แต่กลับรู้สึกแคบอย่างประหลาด เหมือนกำลังเดินผ่านอุโมงค์แห่งความว่างเปล่า ข้างบ้านมีเสียงสุนัขเห่า เสียงที่เธอเคยเมินเฉย แต่วันนี้มันฟังดูโหวงเหวงในใจ ต้นไม้ที่เคยปลูกไว้ริมรั้ว สูงขึ้นกว่าครั้งสุดท้ายที่เธอมอง แต่ไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครเห็นค่า เธอเดินผ่านมันไปเหมือนไม่รู้จัก ทั้งที่เป็นคนลงมือปลูกเองกับมือ สองมือที่เคยควบคุมทุกอย่างในบ้าน เคยจัดวางทุกจานบนโต๊ะ เคยเป็นเสียงสุดท้ายที่ตัดสินเรื่องในบ้าน วันนี้กลับสั่น ว่างเปล่า ไม่มีที่ให้วางอีกแล้ว เสียงประตูบ้านด้านหลังปิดลงอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ได้ดังมาก แต่มันชัดในใจเธอ มันคือเสียงตอกย้ำว่า โลกของเธอในบ้านหลังนั้น ปิดลงแล้วโดยสมบูรณ์ แม่ผัวหยุดยืนหน้าป้ายซอย สายตาเหม่อมองแสงแดดที่ตกกระทบถนน เงาตัวเองทอดยาวจางลงกับพื้น ภาพในหัวเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มของลูกสะใภ้ ยิ้มที่ไม่ได้แข็งกร้าว แต่กลับเฉียบคม และไม่เปิดช่องให้ตอบโต้ เธอรู้ตัวทันที ว่าวันนี้เธอไม่ได้แพ้เพราะคำพูด แต่แพ้เพราะอีกฝ่ายไม่กลัวเธออีกแล้ว บ้านหลังนี้ ความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป แม่ผัวยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้ลมพัดผ่านเส้นผมที่เริ่มหงอก แผ่นหลังที่เคยตั้งตรงค่อยๆเอนลงเล็กน้อย และในช่วงเวลานั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง แผ่วเบาแต่หนักแน่น แม่ผัวหันกลับไปช้า หาหะ หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ในดวงตามีทั้งความหวังและความกลัวปะปนกัน ผู้ที่เดินมาคือเธอ ลูกสะใภ้ในชุดบ้านธรรมดา ผมถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อย มือยังถือลูกแก้วน้ำที่มีหยดเกาะอยู่เต็มข้างแก้ว เธอเดินมาช้า หาหะ ใบหน้าเรียบเฉยไม่มีรอยยิ้มเหมือนเมื่อครู่ แต่แววตานั้นอ่อนลงกว่าก่อนหน้านี้ แม่ผัวยืนนิ่ง ริมฝีปากเม้มแน่น ไม่รู้จะพูดคำใดก่อนดี ลูกสะใภ้หยุดยืนตรงหน้าเธอ สายตาสบกันครู่หนึ่ง ก่อนเธอจะยื่นแก้วน้ำเย็นมาให้ แดดแรงข้ากลัวแม่จะเป็นลม น้ำเสียงเธอนุ่มนวล แต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่ยากจะอธิบาย แม่ผัวมองแก้วน้ำนั้น น้ำเกาะรอบขอบแก้วเย็นเฉียบ ไหลลงมาหยดเป็นทางบนมือของลูกสะใภ้ เธอยื่นมือไปรับช้า หาหะ นิ้วของทั้งสองสัมผัสกันแผ่วเบา สัมผัสนั้นไม่ได้ร้อนแต่ก็ไม่เย็น ลูกสะใภ้ไม่ได้พูดอะไรต่อ เพียงแต่หันหลังกลับ เดินกลับไปทางบ้านโดยไม่เร่งรีบ แม่ผัวมองแผ่นหลังที่กำลังห่างออกไป หญิงสาวผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในอุ้งมือของเธอ วันนี้กลับเดินจากไปในท่วงท่าที่สง่างามกว่าที่เคยเห็น เธอก็มองแก้วน้ำในมือ หยดน้ำเกาะกระจกเหมือนหยาดเหงื่อบนหน้าผากเธอ ความเย็นของมันไหลลึกเข้าไปถึงในใจ ชะล้างความร้อนรุ่ม และค่อยๆปลุกบางอย่างขึ้นมาในอก แม่ผัวสูดหายใจเข้า เงยหน้ามองบ้านหลังนั้นอีกครั้ง บ้านที่ไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นบ้านที่ลูกของเธอเลือกจะอยู่ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แม้มันจะฝืนแต่มันก็จริงใจ มือที่ถือแก้วน้ำ ยกขึ้นแนบกับแก้มที่เริ่มร้อน แล้วเธอก็ก้าวเท้าออกไป แต่คราวนี้ ไม่ได้จากไปด้วยความโกรธ หากแต่จากไปพร้อมกับบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนแปลงในใจเธอเอง เสียงรองเท้าของแม่ผัวกระทบพื้นทางเดิน กึกกึกกึก แต่ละก้าวนั้นเบาลง ไม่ใช่เพราะแรงที่ลดลง แต่เพราะใจที่หนักเริ่มคลาย เธอเดินผ่านรั้วบ้านที่เพิ่งทาสีใหม่ กลิ่นน้ำมันเคลือบไม้ยังคงลอยอยู่ กลิ่นที่เธอเคยตำหนิว่าแรงเกินไป แต่วันนี้มันหอมอย่างประหลาด แม่ผัวหันกลับไปมองอีกครั้ง ลูกสะใภ้กำลังอุ้มหลานชายออกมานั่งเล่นที่ระเบียง เด็กน้อยหัวเราะเบาๆมือเล็กๆโบกไปมา หญิงสาวสบตาเธออีกครั้ง ไม่มีคำพูดใด หาหะ ไม่มีรอยยิ้ม แต่เพียงการมองก็พูดได้มากพอ ในแววตาคู่นั้น มีทั้งการให้อภัย ทั้งความแข็งแกร่ง และความสงบที่หาได้ยาก แม่ผัวสูดลมหายใจเข้าลึก หาหะ น้ำในแก้วค่อยๆหมดไปทีละนิด ความเย็นในใจยังคงอยู่ เธอรู้ว่า ศึกในวันนี้จบลงแล้ว ไม่ใช่ด้วยการเถียง ไม่ใช่ด้วยคำด่า แต่ด้วยการยืนหยัดของลูกสะใภ้ ด้วยการให้อภัยโดยไม่พูดคำว่าขอโทษ แม่ผัวยิ้มให้ตัวเอง รอยยิ้มเล็กๆที่เคยหายไปนาน วันนี้กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะชนะ แต่เพราะเรียนรู้ว่าความพ่ายแพ้ก็มีค่า เธอก้าวเดินต่อไป มือยังถือแก้วเปล่า แต่ใจไม่เปล่าอีกแล้ว เพราะวันนี้ เธอได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ แต่เป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริงแล้ว เธอก้าวพ้นจากรั้วบ้าน แต่ในหัวกลับยังเต็มไปด้วยภาพของเมื่อครู่ เสียงหัวเราะของหลาน สายตานิ่งสงบของลูกสะใภ้ และรอยยิ้มที่เพิ่งผุดขึ้นในใจเธอเอง สองเท้ายังก้าวไปข้างหน้า แต่ความคิดเริ่มเดินกลับเข้าไปข้างใน แม่ผัวหยุดอยู่ตรงมุมถนน ตรงที่เธอเคยนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน เล่าถึงลูกสะใภ้ในแบบที่เธอเชื่อว่าถูก วันนี้ไม่มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาเธอกับต้นไม้เก่า หาหะ ใบไม้ไหวเบาๆตามแรงลม เธอมองไปรอบ หาหะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกในใจเธอเปลี่ยนไป ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่า อำนาจคือสิ่งที่ต้องรักษา คำพูดของเธอคือสิ่งสุดท้ายที่ใครๆต้องฟัง แต่วันนี้ เพียงรอยยิ้มและน้ำเย็นหนึ่งแก้ว กลับทำให้เธอรู้ว่า สิ่งที่สำคัญกว่าอำนาจ คือพื้นที่ใจที่ใครคนหนึ่งยอมเปิดให้ พื้นที่ที่ไม่ใช่เพราะสายเลือด แต่เพราะการพิสูจน์ และการยืนหยัดอย่างเงียบงัน แม่ผัวก้มมองมือของตัวเอง มือที่เคยใช้กดดัน วันนี้กลับแค่ถือแก้วเปล่าไว้ในบอก เธอรู้ดีว่า ถ้ากลับไปเดินเข้าไปใหม่ กลับไปเคาะประตูอีกครั้ง ประตูนั้นอาจจะเปิด แต่อาจไม่ได้เปิดเพราะคำขอร้อง แต่อาจเปิดเพราะเธอเปลี่ยนไปแล้วจริง หาหะ แสงแดดคล้อยต่ำลง เงาของเธอยาวขึ้นอีก แต่คราวนี้มันไม่สั่นไหวอีกต่อไป แม่ผัวสูดหายใจอีกครั้ง ลึกและนุ่ม ลมหายใจที่ไม่ได้มีแค่ความดื้อรั้น แต่มีความเข้าใจเจืออยู่ในนั้น เธอยังไม่หันกลับ แต่หัวใจเริ่มหันแล้ว หันกลับไปหาบ้าน ที่เธอไม่ใช่เจ้าของอีกต่อไป แต่เป็นบ้านที่เธออาจเริ่มเรียนรู้ ว่าจะรักมันในแบบใหม่ได้อย่างไร เสียงลมหายใจของเธอเบาลง หัวใจที่เคยเต้นแรงด้วยโทสะ ตอนนี้กลับเต้นในจังหวะที่มั่นคงขึ้น เธอยืนอยู่เงียบ หาหะ ปล่อยให้ความคิดไหลผ่านเหมือนสายน้ำ เย็นชัดและไม่เร่งรีบ มือค่อยๆคคลายจากการจับแก้วแน่น นิ้วที่เคยแข็งกระด้างเริ่มผ่อนแรง หยดน้ำสุดท้ายบนขอบแก้วไหลลงช้า หาหะ เหมือนเวลาที่ไหลย้อนอยู่ในความทรงจำของเธอ แม่ผัวมองกลับไปยังบ้านหลังนั้นอีกครั้ง แม้จะอยู่ไกล แต่หน้าต่างห้องระเบียงยังเห็นชัด ลูกสะใภ้กำลังโยกเปลหลานเบา หาหะ ราวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่เคยรุนแรง เธอรู้แล้วว่าการสร้างบ้านไม่ใช่แค่เรื่องของคานเสาและอิฐ แต่มันคือการอดทนสร้างความเข้าใจและเก็บความรู้สึกไว้ในใจ แม้จะไม่มีใครเห็น เธอเริ่มเข้าใจ ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะเข้มแข็งได้อย่างไร โดยไม่ต้องยกเสียง ไม่ต้องแสดงอำนาจ แต่ยืนได้ด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง ลมหายใจที่ลอยผ่านริมฝีปากของเธอ เหมือนคำขอโทษที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเป็นคำ แม่ผัวค่อยๆหันหลังกลับ ก้าวช้าๆไปยังถนนสายเดิม แต่หัวใจนั้นไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะวันนี้ เธอไม่ได้จากไปเพื่อหลีกหนี แต่เพื่อกลับไปคิด กลับไปเรียนรู้ และกลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในบ้านหลังนั้น อาจไม่มีห้องสำหรับคนสั่ง แต่มีพื้นที่เสมอสำหรับคนที่พร้อมจะเข้าใจและยอมรับ และแม่ผัวคนนี้ เพิ่งได้เรียนรู้บทแรกของการเป็นครอบครัวจริงๆ จากรอยยิ้มเงียบๆของลูกสะใภ้คนหนึ่ง แสงแดดอ่อนท้ายวันเริ่มลาลับ ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพู บ้านหลังนั้นยังคงยืนอยู่เงียบ หาหะ สงบและงดงามในความเรียบง่ายของมัน แม่ผัวเดินมาถึงป้ายรถเมล์ เธอนั่งลงช้าๆบนเก้าอี้ไม้เก่า มือยังถือแก้วเปล่าไว้แน่น แต่น้ำในใจไม่เหลือความขุ่นอีกแล้ว สายลมเย็นๆพัดผ่าน พาเอาเสียงหัวเราะของเด็กน้อยจากบ้านไกลๆลอยมา เธอหลับตา ปล่อยให้เสียงนั้นปลอบประโลมใจ ไม่ต้องพูดคำขอโทษ ไม่ต้องย้อนกลับไปแก้ไขทุกสิ่ง เพียงแค่เริ่มต้นใหม่ในเวลาที่ถูกต้อง รถเมล์มาถึง แม่ผัวลุกขึ้นยิ้มกับตัวเองเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่มีใครเห็น แต่เป็นรอยยิ้มที่เบาสบายที่สุดในรอบหลายปี เธอก้าวขึ้นรถ และในใจเริ่มคิดถึงวันพรุ่งนี้ วันที่เธออาจจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะแม่ผัวที่เคยใช้อำนาจ แต่ในฐานะคนในครอบครัว ที่พร้อมจะเรียนรู้และเดินเคียงข้างกัน บ้านหลังนั้นไม่เปลี่ยนไป แต่หัวใจคนเปลี่ยนได้เสมอ และบางครั้ง รอยยิ้มหนึ่งรอยก็เพียงพอที่จะเริ่มต้นทั้งหมดใหม่อีกครั้ง จบบริบูรณ์